สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนทั้งยวง เชือดครม.บิ๊กตู่ ลุยยื่นปปช.ฟันบิ๊กตู่ครม.ทั้งคณะ สี่ข้อหาหนัก ทำประเทศเสียหาย โดยเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สนามบินน้ำ แกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดย นายประเสริฐ จันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย นายพิจารณ์ ชวพัฒนพงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายแพทย์วายโย อัศวรุ่งเรือง สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาติ นายสงคราม กิจเลิศไพโรจน์ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาติ นายนิคมบุญวิเศษ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย และนายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ เข้ายื่นหนังสือต่อปปช.เพื่อเอาผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหรือครม.ทั้งคณะ โดยนายประเสริฐได้กล่าวว่า จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมา พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคได้รวบรวมเอกสารคำร้องต่อปปช.ทั้งหมด สี่ เรื่อง ประกอบด้วย หนึ่ง การบริหารราชการที่ผิดพลาด ล้มเหลว ทุจริตต่อหน้าที่เรื่องโควิด สิบเก้า โดยเป็นประเด็นบริหารจัดการวัคซีนที่ผิดพลาด ทุจริตซื้อวัคซีนซิโนแวค และการผูกขาดวัคซีนแอสตราเซเนกา สอง การทุจริตการจัดซื้อชุดตรวจ เอ ที เค สาม การใช้วัคซีนที่ไร้คุณภาพมาฉีดให้ประชาชน และ สี่ การทุจริตสต็อกยางพารา และการเอื้อประโยชน์ให้เกิดการทุจริต ด้านนายแพทย์ชลน่านได้กล่าวว่าเราร้องแบ่งเป็นสี่กลุ่ม จำเลยกลุ่มที่หนึ่งคือครม.ที่มีความรับผิดชอบร่วมกัน เพราะแถลงนโยบายไว้ต่อประชาชน จึงมีส่วนโดยตรง กลุ่มที่สองคือพลเอกประยุทธ์ กลุ่มที่สามคือนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และกลุ่มที่สี่ นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขณะที่เนื้อหาคำร้องประกอบด้วย สี่ คำร้อง เหตุที่ร้องเราร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง เป็นเรื่องความผิดต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการ จงใจปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติ รัฐธรรมนูญและกฎหมาย มติครม.และข้อสั่งการของนายก ไปจนถึงปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ผิดกฎหมายปปช.นี่คือข้อกล่าวหาทั้งสี่สำนวน ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยทำสองสำนวนคำร้องคือ หนึ่ง เรื่องการบริหารวัคซีน เช่น การไม่เข้าโคแวค ความฉ้อฉล แสวงหาผลประโยชน์ในการบริหารวัคซีนแอสตราเซเนกา และการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคที่ส่อทุจริต สอง การจัดซื้อชุดตรวจ เอ ที เค ส่อไปในทางทุจริต กระทำผิดต่อหน้าที่ราชการทั้งครม.นายก และนายอนุทิน พรรคก้าวไกลหนึ่งสำนวน เรื่องการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคที่ไร้ประสิทธิภาพ มาฉีดให้กับประชาชน และพรรคประชาชาติหนึ่งสำนวน เรื่องทุจริตการจัดขายยางในสต็อกยางพารา ซึ่งส่อทุจริต กระทำผิดต่อหน้าที่ราชการ คำร้องเรื่องจัดซื้อชุดตรวจ เอ ที เค เป็นเรื่องที่มีความชัดเจนอย่างมาก ส่อเอื้อประโยชน์ ตั้งแต่กระบวนการที่ใช้มติครม.เอื้อประโยชน์ เจตนาหรือจงใจใช้อำนาจหน้าที่ของตัวนายก ออกมติครม.และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะผู้กำกับดูแลด้านนี้สิ่งที่เราร้องไป จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อการบริหาร นายแพทย์ชลน่านกล่าว ขณะที่นายแพทย์วายโยได้กล่าวว่าคำร้องของพรรคก้าวไกล ร้องพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน ซึ่งมีหน้าที่จัดซื้อจัดจ้างวัคซีนในสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาครัฐและประชาชน โดยการจัดซื้อวัคซีนนั้น หน้าที่พิสูจน์ถึงความมีหรือไม่มีประสิทธิภาพของวัคซีน เป็นหน้าที่ของผู้จัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินต้องชี้แจงกับปปช.และชี้แจงต่อประชาชนว่าวัคซีนที่ซื้อขณะนั้นมีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับสถานการณ์โควิดที่ระบาดในไทย คือสายพันธุ์เดลต้าที่เริ่มระบาดแล้วในขณะนั้น ส่วนพันตำรวจเอกทวีได้กล่าวว่าคำร้องที่สี่เป็นการทุจริตเชิงนโยบาย คือการขายยางพาราโลสต็อก หนึ่งจุดสี่ แสนตัน ในราคาต่ำกว่าราคากลางของตลาด โดยใช้มติครม.ที่ฝ่าฝืนกฎหมายหลายฉบับ ทั้งพรบจัดซื้อจัดจ้าง พรบหัวประมูล พรบควบคุมยาง พรบการยางแห่งประเทศไทย เพราะยางจำนวนดังกล่าวเป็นยางที่ใช้รักษาเสถียรภาพราคายางในประเทศ ที่จะนำออกมาขายในช่วงที่ราคายางในประเทศมั่นคงแล้ว แต่การที่นำออกมาขายแบบทุ่มตลาดในราคาต่ำกว่าราคาซื้อขายในประเทศ ทำให้ยางราคาตกมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ประชาชนและรัฐเสียหายมากกว่า หกพัน ล้านบาท และเอื้อประโยชน์แก่เอกชนเพียงบริษัทเดียว โดยร้องให้ตรวจสอบพลเอกประยุทธ์และนายเฉลิมชัยในฐานะประธานและรองประธานคณะกรรมการยางธรรมชาติ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการปปช.ได้กล่าวว่า หลังจากนี้จะตรวจสอบคำร้องว่ามีพยานหลักฐานและการเรียกส่วนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวน การดำเนินการอาจใช้เวลาพอสมควรขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่ร้องขอเอกสารเพิ่มเติมด้วย แต่กฎหมายของปปช.กำหนดกรอบให้ดำเนินการแต่ละคดีให้เสร็จภายใน สอง ปี และต่ออายุได้ไม่เกิน หนึ่ง ปี ส่วนความคืบหน้าการร้องเอาผิดครม.ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเคยยื่นเอาผิดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ครั้งที่ผ่านมานายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานเพื่อยื่นต่อคณะกรรมการปปช.ต่อไป งานนี้โดนเข้าแล้ว แนะบิ๊กตู่ควรเคารพเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ หกสิบ ก้าวลงจากเก้าอี้นายกเมื่อครบ แปด ปี อยากจะลงเก้าอี้ดีๆ หรือมีคนมาลากลงไป โดยเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายกษิต ภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้เขียนข้อความแสดงความคิดเห็นถึงกรณีปัญหาการตีความกฎหมายเรื่องอายุการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยได้ระบุว่า การเมืองไทยมักมีประเด็นทางกฎหมายให้ถกเถียงกันอยู่เสมอ อาจจะเพราะรัฐธรรมนูญเขียนใหม่กันเป็นประจำ มีเพิ่มเติมข้อกำหนดขึ้นเรื่อยๆ การจะไปหาอ้างอิงเหตุการณ์เก่าๆ มาใช้เป็นมาตรฐานก็ไม่มี เลยต้องไปพึ่งสำนักงานกฤษฎีกา และศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความกันบ่อยๆ ล่าสุดก็เป็นเรื่องข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่ว่านายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน แปด ปี ไม่ว่าจะต่อเนื่องหรือไม่ก็ตาม ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นว่าแล้วจะให้นับ แปด ปีของนายกประยุทธ์กันตอนไหน เพราะว่ามีการดำรงตำแหน่งนายกมาตั้งแต่ก่อนปี หกสิบ หนึ่ง จะนับเหมารวมแต่รัฐประหาร ห้าเจ็ด ก็ครบปี หกห้า สอง หากนับเริ่มปีรัฐธรรมนูญประกาศใช้ หกสิบ ก็จะครบปี หกแปด สาม แต่ถ้านับปีเลือกตั้ง หกสอง ก็ไปครบตอนปี เจ็ดสิบ เรื่องนี้เป็นประเด็นก็เพราะผลในแต่ละทางนั้นส่งผลต่อทิศทางการเมืองของพรรคต่างๆอย่างมาก โดยเฉพาะในเวลาที่ความสามัคคีในพรรคแกนนำรัฐบาล เริ่มสั่นคลอน เกิดความขัดแย้งระหว่างเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกับตัวนายกประยุทธ์ ในเรื่องของการตีความทางกฎหมายก็คงต้องว่ากันไป แล้วแต่นักกฎหมายแต่หากดูที่เจตนารมณ์ในการระบุเพดานดำรงตำแหน่ง แปด ปีไว้ ก็เพื่อไม่ให้มีใครนั่งเก้าอี้นายกจนรากงอกนั่นเอง และต้องไม่ลืมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นายกประยุทธ์เป็นคนทำคลอดออกมากับมือ จึงยิ่งสมควรที่จะเคารพเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญโดยสามารถเลือกที่จะนับกันตั้งแต่วันแรกที่ก้าวสู่ตำแหน่งได้ด้วยตนเอง และควรพร้อมที่จะวางมือก้าวลงจากเก้าอี้เมื่อครบเวลา แปด ปี แต่หากนายกประยุทธ์ยังไม่รู้จักพอ ยังอยากจะอยู่ในอำนาจต่อไปให้นานที่สุด โดยดึงดันให้มีการตีความ ซึ่งแม้ผลตัดสินจะออกมาว่าสามารถดำรงตำแหน่งได้จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประชาชนก็คงคลางแคลงใจว่ามีการใช้กำลังภายในกันหรือไม่ และนั่นก็จะยิ่งทำให้วิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองขยายตัวขึ้นอีกมากมาย รัฐบุรุษทางการเมืองที่ได้รับการยกย่องส่วนมาก มีคุณสมบัติร่วมกันอยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือ การไม่ยึดติดในอำนาจและเลือกเดินลงจากเวทีอย่างสง่างาม ก็คงต้องรอดูกันต่อไป ว่านายกประยุทธ์จะเลือกเดินลงจากเวทีเองอย่างมีเกียรติ หรือว่าจะเกาะติดเก้าอี้ไปเรื่อยๆ รอจนมีคนมาลากลงไปในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด เดลินิว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี